ป๋าบอก มึงขี่ตุ๊กตา มึงไม่ตื้อตามยังไงเตี้ยว่ะ ว่ารถจะมีไม่ใช่น้อยๆ ยังคิดตามพวก
คือคนที่คนตายอ่ะ
เออ ว่าตายอันนั้นเนี่ย
ไม่ฝันเกี่ยวไปหรอ
ฮะ
ไม่ฝันเกี่ยวไป
ไม่ฝันกันเลยแล้ว
ฝันเกี่ยวมาสิ
เอาฝันเห็นกันพอดีเนาะ ไอ้งั้นทุกวัน
เหี้ยแม่งก็จ่อแบตจะไปเจ๊กูว่า โอ้
ตอนนี้เนี่ย
ตายเลย
ตายเลย
เฮ้ย มีใครตาย
ตายเลย
ตาย อันนี้คันนี้ตาย
คันเนี้ย คันที่เตรียมที่ตูดเนี่ย
เราเนี่ยหายตายกับเขาเลย
โอ้ย
แม่มันขึ้นได้พอดีกล้อง
กล้องมันขึ้นได้พอดีเลย
ตกใจหมดเลย โอ้
เราเองเรา
โอ้ย เราก็จะตายกับเขาดิ
เอาต่างที่อย่างนี้พอดีเนาะ ไอ้งั้นทุกวัน
เหี้ยแม่งก็จ่อแบตจะไปเจ๊กูว่า โอ้